ก็จะมีที่ผมเลี้ยงก็จะมีตัวผู้ที่เป็นไจแอนท์แล้วก็มีตัวแม่สองตัว
ครับ
ไอตัวสีด่างนี่เป็นปอมไอตัวนั้นเป็นไฮบริดครับไฮบริด
อ๋อบ่คือกันบ่ครับ
บ่คือกันครับนั่นจะแยกได้อยู่ครับ
อ๋อ
ลักษณะตัวมันจะใหญ่กว่ากัน
ตัวหนึงนี่จักโลครับอ้ายนี่
ผมยังไม่เคยสั่งเลยครับ แต่ว่าพี่เขาว่าตัวผู้นี่น่าจะสั่งได้ประมาณ8ถึง10โล
ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับอ้าย
ครับตัวแม่น่าจะ5โลขึ้นอยู่ครับ
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวผู้นี่ปีหนึงครับ
ครับ
ตัวแม่นี่เข้าประมาณ8เดือนแล้วครับ
เขาให้ไข่ไป
ไข่แล้วครับไข่ไปสองรอบแล้วครับ
ครับอ้ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวได้อ้ายครับ
ผมฤทธิไกรครับสวนฤทธิไกรครับผม
ครับผมพิกัดอยู่ไสเนาะครับอ้ายครับ
อยู่นี่ผมเลี้ยงอยู่อำเภอชุมแพตำบลชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นไปเป็นมาอย่างไรถึงมาเลี้ยงเป็ดเขาเอิ้นห่านบ่ห่าน
ห่านครับห่านสวยงาม
ห่านสวยงามห่านไจแอนท์
ห่านไจแอนท์
ครับ
แล้วก็เป็นไฮบริดตอนแรกๆอ่ะผมเลี้ยงห่านจีนห่านหัวสิงที่นี่ ผมรู้สึกว่าเสียงมันก็ดังแต่มันก็สวยคือกัน แต่ว่าผมว่ามันยังบ่สุด ผมก็เลยว่าไจแอนท์นี่คือสุดแล้ว ราคามันก็ตลาดมันก็กว้างอยู่แต่ว่ามันแพงอยู่แต่ว่าเขาก็มันก็สวยงามกว่ากันครับ
มันเป็นสายพันธุ์มาจากไสครับอ้าย
ไออันนี้เป็นเขาเอิ้นห่านประเทศอังกฤษ
ห่านประเทศอังกฤษ
เยอรมันนี่แหละครับ ประมาณนี้แถวข้าวครับ
อ๋อ
ที่ผมศึกษาเบิ่ง
อันนี้แต่ละตัวแต่ละตัวนี่บ่แม่นพันธุ์เดียวกันแม่นบ่ครับ
บอครับ
อ๋อแยกได้อีก
ไจแอนท์จะเป็นสีเทานะครับ
ไจแอนท์คือตัวใหญ่นี่บ่
อ่าฮะครับ แล้วก็ตัวข้างล่าง
ตัวข้างล่าง
ครับ ตัวร้ายนั่นเป็นปอมครับ
ตัวลายน่ะเป็นปอม
สีเทานี่จะเป็นลูกของไจแอนท์ระหว่างไฮบริดแอมเดนมันจะออกมาเป็นสี blue สีเทา
เอามาบีบกันอีกบ่ครับ
ครับเอาตัวผู้เป็นไจแอนท์แล้วก็ตัวแม่นี่ที่เป็นไฮบริดแอมเดน
ครับ
ครับแอมเดนจะขาวจะสีขาวหมด
โอ้เขาขายลูกขายยังไงครับอ้าย
ลูกสิครับ ถ้าเป็นไฮบริดผมก็เริ่มต้นที่เดือนละ3,500
เดือนละ3,500
ดูที่ความสวยถ้ามีค้างเนี่ยก็ถึง5,000
โอ้
มีผู้ขา มีหน้าอกใหญ่มีเขาเรียกอย่างไอ้ค้างย่อนๆจังซี่ครับเหมือนพ่อเขานะตัวนั้นต้องมี5,000
ครับ
up ขึ้นเลยครับ
โอ้
5 เดือน2เดือน
เดือน2เดือน
มันต้องเบิ่งฟอร์ม
ถ้ารุ่นนี้นี่ตกตัวละจักบาทครับ
ตัวนี้ก็ตัวสี blue นี่ก็ขายอยู่4,000กว่าบาท
ครับ
ตัวสีธรรมดารุ่นเดียวกันก็อยู่3,500
อืม
ครับ
อ้ายขายอยู่แถวใดครับ
อันนี้อยู่ชุมแพครับ
ครับ
อยู่จังหวัดขอนแก่นครับผม
อ๋อขายส่งแถวใดครับนี่ถ้าขาย
ส่วนมากก็จะเป็นทาง Facebook ในกลุ่มครับ
ครับ
คนรักห่านคือกัน
คนรักห่านด้วยกัน
ใช่ครับ
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ
แบ่งปันเป็นกลุ่มครับผม ศึกษาให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันกันครับ
ครับโอ้แต่ละตัวแต่ละตัวเขายิงงามเนาะคล้ายๆหงส์บ่ครับอ้าย
<laughs> แม่นแต่หงส์มันจะคอยาวนะหงส์จะมีสีดำสีดำสีขาวนะ
ครับ
ครับอันนี้
เอกลักษณ์คอเขาจะแบบยาว
ครับไอ้คอใหญ่มันจะเป็นเขาเอิ้นยังไงเหมือนเฮาไอ้
ใหญ่ มังกร
ไม่ขนไก่อะครับ
อ๋อไม้ขนไก่
มันจะเป็นพวงครับ
ครับ
พวงมันบ่คือห่านบ้านเฮาเด้ครับ
โอ้
ครับ
ทรงงามเนาะ
ครับ
ราคาดีเนาะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้น่าจะได้ลูกไปชุดหนึงละ
นี่ครับ ครับ นี่คือการ เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบสวยงามเนาะอ้ายเนาะ
ครับเลี้ยงสวยงามครับ
ครับ
ผมยังบ่เคยกินจักเทื่อครับ แล้วก็บ่กล้าฆ่า
<laughs>
บ่ฆ่าเลยครับ ปล่อยตามอัตภาพ คือตายก็คือฝัง
ครับผม
ครับ บ่มีไปฉีดยาตาย บ่มีหยังให้ คือเลี้ยงตามธรรมชาติ หมดอายุขัยก็ปล่อยเขาไปเลยครับ
ก็คือตายฝังอย่างเดียว บ่เคยกินบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ เลี้ยงแบบ <laughs> ความสวยงามไปเรื่อยอ้ายเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม อ๋อ อ้ายครับ ช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจอยากเอาห่านไปเลี้ยงนี่ ติดต่อช่องทางใดนี่อ้ายครับ
ทางเฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊กมันจะเป็นภาษาอังกฤษครับ ชื่อลือวงศ์ ไจแอนท์เก๋ครับ ครับ แล้วก็เป็นทางไลน์ แอดไลน์ก็ 094 282 0121 ครับ
ครับ เบอร์โทรนำ
ครับ เบอร์โทรครับ แอดไลน์ที่ขึ้นว่าขุนไก่ครับ
ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอ้ายขุนไกรหลายๆ ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ